ในช่วงการแพร่ระบาดโควิด-19 และลอกใหม่ ก็อาจจะทำให้ นักศึกษาและบุคลากรอาจจะพบกับความยากลำบาก อย่างไรก็ตาม ผมก็ อยากจะให้พวกเราอดทนนะครับมีวินัย ในการป้องกันโรคระบาดในครั้งนี้นะครับ โดยการ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ เป็นไปได้ก็อย่าเดินทางไป ในพื้นที่เสี่ยงก็จะช่วย ป้องกันการแพร่ระบาดได้ดีในระดับหนึ่ง ก็ให้พวกเรา ร่วมแรงร่วมใจนะครับ และก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วเราก็คงผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้แน่นอนนะครับ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ สวัสดีครับ